พบกับช่องตัวเล็ก Channel นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะน้องเอ็ม
เราจะไปเอ่อรอที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าจะพาตัวเล็กไปขี่อัน บี ที เอส
อู้ บี ที เอส ครั้งแรกค่ะทุกคน
เพราะว่าอันตัวเล็กนี่จะไม่เคยเข้ากรุงเทพนะคะเนาะแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกประเดิมนะคะ
แมนค่ะ ใช่ค่ะ
ใครที่กำลังชมอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องตัวเล็ก Channel ด้วยนะคะนั่นก็อาจจะแบบว่าเอออาจจะเป็นคนพูดเก่งอยู่ปากสมแจแต่ว่ายังจะพูดแบบยังสิบอกบอกคอยเก่งเรื่องแบบว่าในกล่องนะสินะอืม
แม่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่เราเราจะไปกินข้าวก่อนใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เรามากดตังค์อยู่แล้วก็เราก็จะไปกินข้าวที่ร้านชาบูนะคะ
โอเคค่ะ
วันนี้เรามากับแก๊งลูกหมูสี่สาวดาวยั่วค่ะ
แก๊งลูกหมูสีสาวค่ะ
โอเคค่ะ เราไปเจอกันที่ร้านชาบูเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ร้านที่เราจะไปกินแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแก๊งลูกหมูของเราจะกินอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังเลือกเมนูค่ะ
อ๋อนี่ไงเอาตัวนี้เนาะ
กำลังเลือกว่าสิกินอหย่างพี่น้องเมนูร้านอาหารอีสานเด้อร้านอาหารอีสานชื่อร้าน
เอาเนื้อวัวเราอะไร จัมโบ้บอก
สากกระเบือนะคะ นี่ เมนูเขาก็จะแบบดูไฮดูเก๋มากเลยนะนี่เปิดมาเมนูข้างในก็จะมีเมนูหลากหลาย
ไม่ใช่ให้หนูนะคือให้หนู
ให้เลือกตอนนี้พี่เปรี้ยวกับอันนี้กำลังเลือกนะคะพี่น้อง
เอาเนี่ยค่ะ
กำลังชุมนุมกันนะคะทุกคน
เซต เนื้อวัวเนื้อหมูเนี่ยค่ะสั่ง
เนื้อวัวเนื้อหมู
ก็เอาอะไร
อ่า
ในเซตนี้ให้ผักมาเลยไหมคะหรือว่า
อ๋อแต่ว่าถ้าอยากได้ก็คือเพิ่มใช่ไหมคะแต่ถ้าอยากได้เพิ่มก็คือสั่งเพิ่มนะ
เราดูผัก อ่าแล้วเราก็มาสั่งกินแบบนี้เพิ่มเอาก็ได้ตัว
เออเราวุ้นเส้นเพิ่มหนึ่งนะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็รอกับข้าวมานะคะ
ค่ะถ่ายกับข้าวอยู่มื้อนี้
แมนค่ะ
ตอนแรกเฮาตอนแรกเฮาว่าสิไปกินอันชาบูแม่นบ่ร้านตรงข้ามแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเปิดเพิ่นเปิดประมาณเที่ยงบ่
ชาบู แมน แมน
แล้วทีนี้เฮาก็เลยแบบว่าเออเฮาท่าบ่ไหวเฮาก็คือจะรีบกินแล้วก็จะรีบไปเที่ยวอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบกลัวมันไม่ทัน
เราได้อะไรนะ เราสั่งอะไรมากินนะ
อืมเฮาก็เลยแบบว่ามากินข้าวที่ร้านอาหารอีสานนี่คือนี่ร้านอาหารอีสานแบบตอนๆเลยเด้อพี่น้องขนาดมากรุงเทพกรุงไทยยังมากินปลาแดกอยู่เด้อ <laughs> นะคะมื้อนี้เฮาก็สั่งเป็นจิ้มจุ่มเนื้อวัวเนื้อหมูแล้วก็อ่าส้มตำนะคะเนาะขาดบ่ได้คือส้มตำตำบักหุ่ง
โอ้ย จิ้มจุ่ม เออ อันบอกไปละไปใส่มาใส่ห้างเกาคนตำบักหุ่งแล้วพี่น้องอีหลีพี่น้อง
บ่พ้นตำบักหุ่ง มากรุงเทพก็ยังอยากกินแกงหน่อไม้อยากกินตำบักหุ่งมื้อคืนนี้ก็ตำบักหุ่ง
อีหลีค่ะ
สั่งส้มตำมากินตอนตีสองค่ะ
<laughs> ปวดโวค่ะ
นะคะมื้อคืนก็โพดโพอีหลีแต่ว่ามันก็แบบว่าชีวิตมันขาดปลาแดกไม่ได้อะเนาะอืมจั่งซี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถาเบิ่งว่าเราสิได้หลายได้น้อยส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเดี๋ยวสิท่าเบิ่งว่ากับข้าวนี่มันสิเป็นตาแซ่บปานใดเนาะค่ะเนาะรสชาติอาหารมันจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่น แม่นค่ะ
รอดูบรรยากาศตอนกินนะคะเอิ้นค่ะ
โอ้ยอย่าบอก
จะเสียบ
จริง
ถ่ายคลิปไว้เฮ็ดปกถ่ายอันนี้เนาะถ่ายไว้ทำ
เอาละค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ จิ้มจุ่มของเราดูน้องเอ็มเลยค่ะ เอ็มจูก่อนมู
อุ้ย จุแล้ว
มาแล้วค่ะ พี่เปรี้ยว สุดยอดเลย อร่อยไหม
น่ากินมากเลยค่ะเราก็จูก่อน
น่ากินมากเลยค่ะ
จุก่อน
จูก่อนนะคะทุกคน
คืนนี้ลง
ขออนุญาตรับประทานก่อนนะคะ สัมภาษณ์น้องเอ็มนะคะ แสบบอ
แซ่บ แซ่บอีหลี
มาไกลมากกว่ากันไม่กินตำบักฮง
น้ำซุปคือแบบน้ำซุปคือดีอ่ะ
เลิศ
เลิศไหม
ดีอีหลี
เลิศมาก
เซตนี้อืมก็ไม่แพงนะร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะจิ้มจุ่ม
น้ำจิ้มก็คือแบบ
ดูดู
เบิงส้มตำแล้วพี่เปียว
ดูส้มตำของพี่เปียวนะคะทุกคน
ยั่วแหงพี่น้องยั่วอีหลี
ยั่วมากๆเลยค่ะยั่วๆบดๆเลย
ยั่วๆนะคะ
อุ้ยไอ้สัส
เอ้ย
ถือถือดาดเออน้องเอ็มถือถือ
มาจะชิมให้ดู
ถือกระทะดาด
เอ้ยเอ้ย
ส้มตำเป็นไงคะ
มันร้อนหรือเปล่า
มันหอน
มาชิมให้ดูนะคะ
นี่นะคะคือบรรยากาศการกินของแก๊งลูกหมู
รีวิว
รีวิวค่ะรีวิว
นะคะ รีวิว อะไรค่ะ
ส้มตำ
โอ้ย อร่อยไหมพี่เปรี้ยว
มันต้องทำเสียงเองนะนะบ้านเราไม่มีไมค์แบบทำเสียงเอง
ตับแหง
ไม่เหลือ
เฮ็ดเสียง
ดูนะทุกคน
อืม อร่อย
ฉ่ำมง
อุ้ย
ฉ่ำมงไหม
ฉ่ำมงมาก อือหือ
ฉ่ำมาก
สมมง
สมมงจริงอร่อยมาก
ฉ่ำมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลย อุ้ยข้าวเหนียวมัน
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะไปที่ บี ที เอส กันทุกคน เดี๋ยวตัวเล็กจะแทรก ตอนที่ตัวเล็กขึ้น บี ที เอส ครั้งแรกในชีวิตนะทุกคน ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันบน บี ที เอส นะคะ คือทุกคนคะตอนนี้สรุปไม่ได้ไปนะคะ บี ที เอส ไม่ได้ขึ้น เพราะว่า น้องเอมปวดท้องกระทันหันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ฟิวเจอร์รังสิตนะคะทุกคน แล้วก็จะ เสียดายนะคะ แต่ว่าเราจะพาเลาะทัวร์ในฟิวเจอร์แทนนะคะทุกคน ดูนะคะ เอมโผล่หน้ามาหน่อยเอม สภาพ <laughs> สรุปเดี๋ยวพาทัวร์ ฟิวเจอร์รังสิตกันนะคะทุกคน สรุปกลับนะคะ น้องเอมไม่ไหวแล้ว ดูสภาพ
เอ็มจะไม่รอดแล้วนะคะทุกคน
เจ็บท้องแบบ มันแบบ
เล่า
ตั้งแต่เกิดมานี่บ่เคยเจ็บท้องอะไรขนาดนี้เลยแบบ เจ็บท้องจนแบบจนขาลอยแบบจนแบบ
เข้าห้องน้ำประมาณแบบอุ้ยหลายรอบแฮง
เข้าห้องน้ำกี่รอบ
สามรอบอยู่เนี่ยสามรอบแต่อยู่บ้านอ่ะอีกสาม
เออ
อยู่บ้านสามอีกสาม
คือ น้องเอมไม่ไหวนะคนน้องเอมปวดท้องมากเลยต้องพาน้องเอมกลับแล้ว
ประมาณแบบว่า ต้องดูแลข้างอาหารเป็นพิษแหม่มื้อคืนนี้อาหารเป็นพิษอ่ะทุกคน
อืม
คือตอนนี้ต้องกลับนะคะ
ลมตึงแล้วต้องเดินเดินอยู่นะที่ร้านทำ
ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาใหม่เนาะ โอเคไหมคะ
เดี๋ยวรอบหน้านะคะเราจะพาไปรอใหม่
ไหวแล้ว จะไปหายายนุชแล้วยายนุชบอกว่าเออไปไปหาหมอด่วนเนาะ หมออยู่ไส
<laughs> บ๊ายบายค่ะ ค่ะทุกคน ตัวเล็กก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้อยู่บ้านพักแล้ว น้องเอมก็ไปพักผ่อนแล้วนะคะ ทุกคน คือน้องเอมไม่ไหวจริงๆนะคะ วันนี้ คือวันนี้เราตั้งใจว่าเราจะไปที่ บี ที เอส จะพาตัวเล็กไปขึ้น บี ที เอส แต่น้องเอมคือปวดท้องหนักมาก พอไปถึงน้องเอมไม่ไหวนะคะทุกคนก็เลยพากัน กลับมาบ้านนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ผิดพลาดประการใดตัวเล็กก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามตัวเล็กด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ ไปถ่ายที่บ้านดูนะคะ ว่าตัวเล็กจะอัพคลิปอะไรบ้าง คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะทุกคน ตัวเล็กก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ